Oh my god perfect มากๆ เป็น primer ครอบจักรวาล ดูดีอ่ะ สีนางสวย หน้าตาละไม้คล้ายกันเชียวเหมือนเอามาจากโรงงานเดียวกันเลย ดีตัวเนี้ยดีแนะนำเลย เฮ้ยแสงหมดแล้วว่าเสียใจมากเลยอ่ะ ห้าสิบสองสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดุจดาว Channel นะคะ และแล้วก็เดินทางมาถึงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครึ่งปีแล้วก็คือไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมาเลยนอกจากความสวยของเรา เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาเผย Favorite Makeup ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ ว่าเราได้ลองใช้อะไรใหม่ๆบ้างวันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตของที่ใช้แล้วชอบและโปรดปรานนะคะ จะมาเผย list ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
คลิปนี้พูดเลยว่าเตรียมพลังงานมาอย่างล้นหลามนะคะ เพราะว่าของที่เข้าตาเนี่ยก็มีอยู่ไม่ใช่น้อย
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะคะ เวลาคลิปมาใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะ ถ้าใครที่กดแล้วพร้อมแล้วไปดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ มาดูหมวดแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ primer นั่นเองจ้า primer ที่ชอบนะคะ ตัวแรกเลยที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ ก็คือเบคก้านั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นว่า Skin Love เป็น primer ที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ช่วยทำให้รองพื้นติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเหมือนขนมเลยทุกคน นี่ดูดิ พอทาพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกตัวเป็นน้ำนิดๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันเป็น feel ที่แบบ
ทำให้หน้าชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทารองพื้นแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้รองพื้นเนี่ย
มันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่หน้าแห้งนะ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเวลาที่ทารองพื้นไปแล้วเนี่ยมันสวยมากจริงๆ มาดูที่ผิว matte กันบ้างดีกว่านะคะ ผิว matte ที่ใช้แล้วชอบมากเนี่ยมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นของชิเซโดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นของ One Size ชื่อรุ่นว่า Secure the Blur หนึ่ง ตัวนี้เนี่ย finish ของเขาเนี่ยพอทาไปแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราทาแป้งเลยนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อน้ำแบบนี้เนาะ แต่พอทาไปแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นแบบแป้งแล้วทำให้หน้ามันแบบ matte ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ดีมากๆ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อออกแบบกึ่งเจลทุกคน
นี่นะคะ แล้วก็พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความ bright ความผ่องให้กับใบหน้าได้แบบ
Oh my god perfect มากๆ อ่ะตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็น primer ครอบจักรวาลนะคะ ใครยังไม่เคยใช้ แนะนำให้ลองใช้ดู ซึ่งสองตัวนี้เนี่ย
ช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันเป็นหลัก
กันเมคอัพหลุดกันเมคอัพเยิ้มนะคะ ต่อไปค่ะรองพื้นนะคะ คัดมาให้แล้วเน้นๆเลยค่ะ มาดูที่ตัวแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า
ตั้งแต่ได้มาคือใช้จนจะหมดตลับแล้วอะ
NARS นะคะ เป็น cushion รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาในปีนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Pure Radiant นะคะเราใช้สีปันจาบนะ ซึ่งจุดเด่นของ cushion ตัวนี้เขาจะเน้นความ glow ของผิว แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
เอาไปใช้ตอนแรกอะก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบยังไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆเอ้าดันชอบชอบเฉย
งงตัวเองมาก มันเป็นตัวที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์ของนางเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กา แล้วตัวนี้คือเนื้อของเขามันบางเบามากนะคะ สามารถกลบรอยแดงได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะ อย่างที่ดาวบอกนะคะแต่รวมๆก็คือที่ชอบเนี่ย เพราะว่ามันบางเบาสบายผิว แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งสีนางสวยเห็นไหม ถ้าพกออกไปข้างนอก หยิบขึ้นมาก็ดูแบบ
Accessory นิดนึง
ดูดีอะต่อไปนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือรองพื้นบตบกนะคะ ของ Wonder Peach นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็มีความหยิบขึ้นมาใช้บ่อยพอสมควรแหละตั้งแต่ทำคลิปแต่งหน้ามานะคะ ตั้งแต่ได้เจ้าน้องตัวนี้มาเนี่ย อันนี้เขาเป็นรองพื้นฟิลเตอร์นะคะ ทาปุ๊บจะเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์ให้กับหน้าเลย
คือนอกจากจะปกปิดแล้วเนี่ยนางยังบางเบาเกลี่ยง่ายทนต่อสภาพอากาศประเทศไทยนะคะ และที่สำคัญคือผิวสวย
มาก
คือนางสามารถใช้นิ้วมือเนี่ยเกลี่ยลงไปให้แบบสวยได้เลย
เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเหลวใช่ปะแล้วเวลาที่เกลี่ยมันจะมีแบบ feel สัมผัสแบบลื่นๆอ่ะ คือใช้แค่มือเกลี่ยก็สวยก็สวย เนียนสวยจบ อันนี้คือเราก็ใช้อยู่นะคะ
ใครยังไม่ลองต้องลองจริงๆค่ะนะจุดๆนี้
อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน นี่เลยชูเอมูระ <laughs> อะไรติดคอหรือเปล่าอ่ะอันนี้นะคะเขาเป็นรองพื้นให้ผิวหายใจได้ค่ะทุกคน
คือรองพื้นตัวนี้ค่ะทุกคนเขาเน้นเรื่องความบางเบา เพราะว่าจุดชูโรงของเขาเนี่ยก็คือเป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวหายใจได้
ทาแล้วจะมีความสบายผิวนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออว่ะมันสบายว่ะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ดีนะคะ พวกรอยแดงรอยนู่นรอยนี่นั่นนะคะทำให้ผิวเนี่ยเนียนเรียบกริบหมดเลย
แต่เพิ่มอีกนึงก็คือมีหลายคนเนี่ยถามมาว่าพี่ดาวใช้วิธีการลงรองพื้นด้วยอะไรคะ
ชอบใช้ฟองน้ำในการลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่ชอบใช้เนี่ยก็คือของมิวสกินค่ะทุกคน ตัวเนี้ยมันเป็นฟองน้ำที่ไม่กินรองพื้นนะคะ
ก็รู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันสวยอะแล้วก็ความนุ่มความแน่นอะไรเงี้ยคือมันพอดีเลยนะมันไม่ได้แน่นเกินไปนะคะจะใช้แบบเปียกหรือแบบแห้งก็ได้นะ
แล้วเวลาที่ซื้อมานางจะมีที่เก็บฟองน้ำมาให้เว้ย
พอมันมีรูตรงนี้ทุกคนมันก็ทำให้ฟองน้ำเนี่ยมันไม่ชื้นมันระบายอากาศได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ลงรองพื้นนะคะที่ชอบมากเลย แปรงลงรองพื้นของ เอ็กซ์ นะคะ เบอร์ศูนย์แปด คือพอมันเป็นแปรงแบบนี้เวลาที่
จุ่มรองพื้นลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสามารถช่วยกระจายรองพื้นได้เป็นอย่างดีไม่ทำให้รองพื้นมันมากระจุกอยู่เป็นก้อนอะ
แล้วก็ไม่ต้องใช้รองพื้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่กินรองพื้นค่ะ มาค่ะลำดับถัดไปนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในงานผิวค่ะ ซึ่งหมวดถัดไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดิฉันใช้แล้วชอบนะคะ นี่หน้าตาละไม้คล้ายกันเชียวเหมือนเอามาจากโรงงานเดียวกันเลย แต่นี่คือการคิดไปเอง ต่างกันแค่ราคาถูก แล้วก็อันเนี้ยราคาแพง ที่ชอบใช้มากๆเลยนะคะ ก็คือ Tarte นะคะ ชื่อรุ่นว่า Tarte Shape Tape Contour Concealer นะคะ เขาเป็นคอนซีลเลอร์ตัวดังเลยค่ะทุกคน เนื้อของเขาเนี่ย
มันเป็นความเนื้อครีมที่เกลี่ยง่ายและปกปิดได้อย่างดีงามมากๆช่วยปกปิดรอยดำรอยแดงได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญคือติดทนไม่ตกร่อง
ไม่หลุดง่าย อืมมาดูที่อีกหนึ่งตัวที่ซื้อมาลองใช้ ก็คือดีงามไม่แพ้กันเลยอะทุกคน อันนี้คือของ L'Oreal นะคะ ชื่อรุ่นว่า Infallible Full Wear นะ อันนี้คือช่างแต่งหน้าที่เป็นรุ่นน้องแนะนำมา ตัวเนี้ยทุกคน สองร้อย กว่าบาท แต่ปกปิดได้ดีจริงๆ ก็คือเนื้อเดียวกันเลยอะคือแบบต่างกันตรงไหนวะถามหน่อย
ความติดโทนเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย อันนี้คือเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันแค่
แค่สีที่เลือกมาเนี่ยไม่เหมือนกัน <laughs> อันเนี้ยมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะ แต่สีของอันเนี้ยมันมีให้เลือกเยอะมากๆ
เอาเป็นว่าอยู่ที่ budget แหละตอนนี้คือถ้าใคร budget เยอะอยากลองของแพงอยากพกของแพงก็เลือกของ Tarte แต่ถ้าเกิดว่าใคร budget น้อยอ่ะอันนี้ก็พอคุณภาพก็พอกันก็เลือกไปอันนี้แทนแล้วกันนะคะ
ต่อไปอีกหนึ่งตัวเป็นคอนซีลเลอร์สำหรับคนเป็นสิวค่ะ
อันนี้คือคน budget น้อยเนี่ยก็สามารถซื้อได้ใช้งานได้นะคะ
ตัวนี้คือของบูธค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าของบูธจะใช้ดี แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยใช้ดีค่ะ
ตัวนี้เขาเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีส่วนผสมของ tea tree oil ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุง แม้ว่าจะทาคอนซีลเลอร์แต่ก็ยังบำรุงด้วยนะ บำรุงไม่ให้เป็นสิวเพิ่มนะ อะไรอย่างนี้นะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าปกติถ้าที่ลองใช้คอนซีลเลอร์มา ถ้ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ชูโรงเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีคอนซีลเลอร์ที่ให้ความชุ่มชื้น แต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ไม่ทำให้หน้าแห้งอะทุกคน
การปกปิดนะคะทำได้เป็นอย่างดีสามารถเติมได้ระหว่างวันโดยที่หน้าไม่เป็นขุยด้วยนะ
ถูกและดีนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะก็มาถึงการ set up ทั้งรองพื้นทั้งคอนซีลเลอร์ที่ลงไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งแป้งฝุ่นที่ชอบเนี่ยก็ก็ยังอยู่ที่อันเดิมเว้ยเต้าโกเกนโดนะคะ เป็นแป้งฝุ่นชื่อรุ่นว่าอะไรวะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเดี๋ยวใส่ตัวหนังสือไว้ให้แล้วกัน ตัวเนี้ยคือใช้ดีมากทุกคน คือมีความว่าใช้จนจะหมดตลับแล้วอะแค่
ใช้แล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยนวลเนียนสวยผิวผ่องผิว matte คุมความมันได้เป็นอย่างดี
ดีตัวเนี้ยดีแนะนำเลย แล้วก็มีแป้งฝุ่นอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นของ Christian Dior ของ Dior Forever นะคะ อันนี้เนี่ยเขามาอยู่ในรูปแบบของ cushion นะคะอ่า packaging ของเขานะคะ นี่เลยตลับเนี่ยก็จะมีกระจกตรงนี้เนาะเหมาะกับการพกพามากเลยอะแกเนี่ยเนี่ยสามารถใช้เติมระหว่างวันได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าเนื้อแป้งของเขาเนี่ยคือหอมมากแค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่าแบบละมุนอะละมุนตุ้น
เนื้อแป้งของเขานะคะจะมีความแบบนุ่มนวลเนียนแล้วก็พอเอามือสัมผัสลงไปมันจะมีความเหมือนแบบชื้นนิดนึงซึ่งความชื้นเนี้ยมันทำให้แบบแป้งติดหน้าเว้ย finish ของเขาก็คือมันช่วยเบลอรูขุมขนค่ะทุกคนทำให้หน้าแบบ
เนียนแบบ อันเนี้ยควรมีติดกระเป๋าเลย มาที่ตัวถัดไปค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้หลังจากลองใช้แล้วชอบมากๆ
อันนี้คือ Hourglass ค่ะ ชื่อรุ่นว่า Ambient Lighting Infinity Powder นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งเบลอผิวในตำนาน
ตัวนี้จะเป็นเฉดสีใหม่นะคะ เขาจะมาในลวดลายหินอ่อน จะมีสีทองสลับกับสีชมพู มันก็จะช่วยเพิ่มความมีมิติให้กับใบหน้า
เขาจะช่วยเบลอรูขุมขน เบลอผิวทำให้แบบเนียนสวย พอปัดไปแล้วเนี่ย ปัดไปเฉยๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ผิวสวย เนี่ยเห็นปะ คือมันมันดูแบบไม่มีอะไรเลยอะ
ใครที่ชอบแบบผิวดูมีมิติ ผิวดูแบบ เอ๊ะอยู่ดีๆทำไมก็ glow เหมือนผิวสุขภาพดี อะไรอย่างเงี้ย เออ คือตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมาก
ราคาเขา <laughs> ไม่ใช่เล่นๆ ตลับละ สองพัน กว่าบาท
แต่ถามว่ามีแล้วคุ้มไหม ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ เพราะว่าผิวมันสวยจริงๆ มัน I love อะ
กลัวเสียตังค์ จริงกลัวเสียตังค์มันดีจริงนี่เป็นคนผิวแบบสองสีเขินน่ะเขิน
ต่อไปนะคะมาในส่วนของงานคิ้วค่ะ นี่เลยนะคะ เฮ้ย มันดีอะไรได้ขนาดนี้วะ ของ Dior นั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นว่า Dior Show Kabuki Brow Styler
นางเป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบเนื้อดีมาก
เนี่ย เนื้อมันแบบมันมีความชุ่มชื้นอะทุกคนเขียนยังไงก็ติดพื้นผิวแห้งยังไงก็ติดอีกด้านหนึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่มาในรูปแบบของคาบุกินุ่มมากๆ ปัดแล้วแบบไม่เหมือนการปัดคิ้วที่เป็นแปรงแข็งๆ อันนี้คือนุ่มสุดอะไรสุด อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ดีแต่ไม่คุ้มราคาเลย อันนี้เป็นของแบรนด์ Refine นะคะ ซื้อมาด้วยกันสามอย่างเนี่ย สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหมายความว่าแพงกว่านี้ได้อีก
แต่แบรนด์นี้ไม่ได้ขายในไทย มีความว่าต้อง import มาจากอังกฤษนะคะ
ซื้อมาจากร้าน Gloss and Co นะ และแบรนด์นี้เป็นของอินฟูท่านหนึ่งจากฝั่งอังกฤษ แล้วก็เรียกความว่าอยากลอง อยาก support เขาอยากอุดหนุนเขาเอาจริงๆคืออยากรู้ได้แหละ จุดเด่นของเขาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นที่ทำคิ้วฟูนะคะ แต่ว่าลองใช้แล้วก็คือแบบ
ไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกาวอะทุกคน แต่ถามว่าคิ้วมันฟูจริงไหมมันตั้งจริงไหมก็คือจริงนะคะ
แต่ว่ามันแบบมันเหนียวอะ
แต่ที่ชอบมากก็คือไอเดียของเขาดีมากๆนะคะ ทุกคน การใช้งานมันตอบโจทย์มากๆก็คือนอกจากตรงเนี้ยจะเป็นที่ปัดคิ้วแล้วใช่ไหม เขาก็มีหวีมาให้ในตัวค่ะ นี่เลย แล้วหวีเนี่ยมีสองด้าน เอาไว้ปัดให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นนะคะ
แล้วก็ตามต่อด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาจริงก็ใช้ดีนะ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ มันเป็นเนื้อครีมที่แบบไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็การใช้งานอ่ะคือมีเจ้าแปรงในตัวมาให้อยู่แล้ว วิธีการใช้ก็คือนี่ จิ้มลงไป ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเนี่ยก็คือตัวนี้
หน้าตาเนี่ยคือดูบ้านๆมากเลย แต่แต่แต่
คือด้วยความที่
ดินสอของเขาเป็นหัวที่เล็กแบบเล็กมากๆ
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเขียนคิ้วแบบเป็นเส้นๆแบบนี้ได้
โดยที่ดินสอหัวใหญ่ก็ไม่สามารถทำได้
ต่อไปค่ะมาดูที่อุปกรณ์ทำให้ขนคิ้วมันฟูมันตั้งกันแบบของจริงที่ใช้แล้วชอบกันดีกว่านะคะอานาตาเซียไปหามาหลายสาขามากจากเซฟอร่าหายากมาก เจลปัดคิ้วใสนะคะ ชื่อว่า Brow Freeze Styling Wax นะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆเนื้อเจลแหละแรงไม่มีขายต้องซื้อแยก
ปัดไปแล้วมันทำให้คิ้วแบบเรียงตัวสวยมากโดยที่ไม่แข็งเลย
คือที่ทำคิ้วฟูบางอันอ่ะมันมีความว่า
ปัดไปแล้วก็อ่อนตัวลงไม่ได้ฟูจริงกับมีความที่แบบล็อกคิ้วแข็งตั้งไปเลยไม่มีความเป็นธรรมชาติเอาซะเลยอะ
แต่อันเนี้ยมันคือความตรงกลางตั้งแบบเป็นธรรมชาติ ใครที่อยากได้ที่ปัดคิ้วดีๆนะ ก็คืออันเนี้ยแนะนำเลยอันต่อไปค่ะ
นี่เลยค่ะ Dior มากเอามาสคาร่าใสมาปัดคิ้ว
อันนี้คือของ Can Make นะคะ ชื่อรุ่นว่า Quick Lash Curler ตัวเนี้ยมันเป็นมาสคาร่าใสที่หัวแปรงเนี่ยเป็นแบบหวีนะคะทุกคน
ตอนที่เอามาปัดคิ้วมันก็คือจะช่วยทำให้ขนคิ้วเนี่ยเรียงตัวสวยไปในตัวนะคะ แล้วก็พอปัดออกมาแล้วนะ ให้ขนคิ้วแบบตั้งฟูแบบเป็นธรรมชาติมาก คืออันเนี้ยเป็น item ที่แบบไม่คิดไม่ฝัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะหยิบมาใช้กับคิ้วเพราะว่ามันเป็นมาสคาร่า แต่ว่าพอเราเอามาลองใช้อะแล้วมัน work อะก็เลยอะแนะนำต่อนะคะในคลิปนี้
แล้วก็มีมาสคาร่าอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาสคาร่าที่เกี่ยวกับคิ้วโดยเฉพาะเลย Benefit นะคะ ชื่อรุ่นว่า Gimme Brow คือตัวนี้นอกจากเขาจะเป็นมาสคาร่าที่ทำให้คิ้วตั้งฟูแล้วเนี่ย เขายังให้คิ้วเข้มขึ้นด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยมีให้เลือกหลายสีเลย
แต่อีกนิดนึงว่าดาวอะสักคิ้วสีขุ่นมาแล้วเพราะฉะนั้นดาวก็จะพอมีคิ้วอยู่แล้วสำหรับคนที่มีคิ้วอยู่แล้วเนี่ยใช้แค่นี้ก็คือพอแล้วนะคะจบเลย
ต่อไปค่ะเป็นอายแชโดว์กันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือทาดา อันนี้คือของ Tarte Palette นะคะ เป็นรุ่น Juicy
คือว่า palette เนี้ยมีความว่าคุ้มค่ามากทุกคนมันได้มากถึง
ยี่สิบ สี palette เนี้ยค่ะทุกคน มีความว่าสีสวยมากแบบตาแตก ชี้เป้าแถวเนี้ยสวยงาม และ pigment คือแน่นสุด
มันเป็นสีที่สามารถใช้ได้แบบทุกๆวันเลยนะคะคุ้มมากได้ตั้งเยอะอะกระจกก็ใหญ่
แต่ว่ามันจะพกพายากนิดนึง แต่ถามว่าพกไหมพก อีกอันนึงนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Eyeshadow Palette อันใหม่ล่าสุด Huda Beauty นะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Naughty Nude
palette เนี้ยมันจะเป็นโทนแบบสีอมน้ำตาลอมชมพูอมม่วงผสมปนๆเจือๆกันนะ
มันจะใจอ่ะ
แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ชอบสีโทนม่วงแต่อย่างใดแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็มีสีน้ำตาลสีทองที่สวยๆคืออันเนี้ยนะคะที่เราใช้อยู่บนเปลือกตาเป็นสีนี้ทาลงไปก่อนก็ตามด้วยตัวนี้ก็ตามด้วยสีทองตัวนี้
สวยมากดูสิเห็นไหม pigment ต้องบอกเลยว่าดีมาก ลูกเล่นสีของเขาในเนี้ย
ที่น่าตกใจแปลกประหลาดใจก็คือตัวนี้ค่ะทุกคน
มันมีความเป็นเนื้อเจลอยู่ข้างในที่เหมือนเม็ดสีมันค่อยๆแตกตัวออกมาเห็นมากแนะนำเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็คืออายไลเนอร์ค่ะ Post Look Wanderlust Eyeliner นะคะ เราจะชอบใช้สีน้ำตาล Dark Brown นะ ใช้ดีมาก
คืออายไลเนอร์บางยี่ห้อเนี่ยใช้แล้วมันจะมีความว่าหัวแตก
นี่นะคะ ดีมากๆเลย
ใช้แล้วเนี่ยติดทนตลอดทั้งวันไม่หลุดไม่ลอกนะคะคุณภาพดีมากแล้วก็เป็นของแบรนด์ไทยเราเองนี่ด้วยนะคะน่าสนับสนุนค่ะของใช้ดี
ต่อไปค่ะ มาดูกันที่มาสคาร่ากันบ้างดีกว่านะคะ แม่สาวขนตางอนแบบนี้ ใช้อะไรนะช่วงนี้ ก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะของ e c l i p นั่นเองนะคะ อันนี้ได้มาจากกล่องสุ่มที่เราซื้อมาเนาะแล้วก็ได้ตัวนี้มาลองใช้นะคะ ผลปรากฏว่าก็คือเลิศมากแม่
ให้ขนตาที่แบบเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ที่ชอบเลยก็คือแบบไม่ทำให้ขนตาตก
นี่เลยแปรงเขาจะเป็นแบบมูตมีอ่ะน่ารักอ่ะเป็นขนแปรงแบบสั้ สั้นๆนะคะ เวลาปัดเนี่ยแล้วก็คือ
งัดไปที่โคนขนตาก่อนหนึ่งปัดปลายขนตาอีกแล้วก็ปัดรวบยอดอีกหนึ่ง
อันนี้ปัดได้ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าพูดไปในคลิป Favorite อันที่แล้วหรือยังนะคะ Maybelline The Falsies Lash Lift อันนี้เขาได้ inspiration มาจากการ lift ขนตา เออ เนี่ย เนี่ย Lash Lift
ตัวเนี้ยปัดออกมาแล้วขนตาแบบเด้งหนาดุกดำแบบ
เกินเรื่องมากอะ
ดูหัวเขาก่อนนะคะ หัวเขาเนี่ยก็มีความแบบสะบึมพึมๆนะ
มีความใหญ่นะคะทุกคน และแดดก็หมดลงแล้วนะคะ มืดลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูกันที่ brush on กันบ้างดีกว่านะคะเฮ้ยต้องไปไวแล้ว เพราะว่าเพราะว่าอะไรแสงจะหมด มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเขาเป็น blush on แบบ palette ค่ะ ดี ดี ซี นะคะ เป็น blush on ที่เขาเคลมว่าคนเป็นสิวสามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่าแบรนด์ของ ดี ดี ซี เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องสิวโดยเฉพาะ
ตัวนี้เขาจะเป็น blush on ลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งมันจะมีการผสมผสานสีเวลาที่ปัดออกมาแล้วคือมันจะแบบ
สวยมากๆนะคะ
ซึ่งสีเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแบบครบๆแล้วนะ มีทุกเฉดสีที่แบบปกติเราใช้กันอะก็คือส้ม แดง ชมพู แล้วก็น้ำตาลตัวนี้เป็น bronzer ก็ได้
เรียกได้ว่าครบจบใน palette เดียวนะคะ แล้วก็ปัดออกมาเนี่ยสวยมากๆ
แล้วเวลาที่ปัดนะ จะบอกว่ามันจะมีความแบบ glow นิดๆ ผิวดูระเรื่อดูสุขภาพดี แต่ถ้ามือหนักก็จะมีความแดงได้เช่นกัน
มาดู palette อีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะ ก็คือ นา Orgasm Palette อีกแล้วครับท่าน แต่อันเนี้ยเป็น Limited Edition ของปีนี้นะคะ ชื่อว่า Orgasm on the Beach นะคะ
palette นี้เขาจะให้ blush on มาทั้งหมด หก สีด้วยกัน ซึ่งเป็นสีที่แบบ
โอ้ my god เวอร์วังมากๆ
อันนี้จะเป็นสี Orgasm ที่ขายดิบขายดีใช่ไหมมันก็แตกหน่อออกมาอีกเป็นสีใกล้เคียงกัน ซึ่งสีที่เราชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือสีนี้ค่ะทุกคน มันจะเป็นสีออกแนวแบบ
อมส้มอะทั้งเงาและให้ทั้งสีอู้ปัดออกมาแล้วก็คือแบบผิวดูแบบสุขภาพดี ต่อไปค่ะมาดู blush on แบบเดี่ยวๆกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะของ Laura Mercier ชื่อสีว่า Passion Fruit นะคะทุกคน
ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น blush on รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ว่าปัดไปแล้วมันจะมีความ matte แต่เป็น matte ที่ไม่ทำให้หน้าเนี่ยดูด้านทำให้แก้มเนี่ยดูมีมิตินะคะ
ซึ่งดาวลองใช้แล้วอะมันก็จะมีความแบบวาวๆของสีนะคะ แต่ก็ไม่ได้เชิง glow อะเออเหมือนอีแป้ง Dior Press Powder มันอยู่ใน blush on ตัวนี้เช่นกันค่ะทุกคน ตัวต่อไปนะคะเป็น blush on ที่ถูกและดีค่ะทุกคนของแบรนด์นารีค่ะ ไม่กี่สิบเองอะหลักสิบอะตัวนี้ชื่อว่าสีเบอร์สิบหกนะคะ Belong with me เป็นสีส้มที่แบบส้มอมเหลืองแบบบ่มแดด ปัดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือตัวเราเลยอะ
อีกแบรนด์หนึ่งที่แบบถูกและดีและเป็นตำนานมาตลอดกาลค่ะก็คือ
โฟร์ ยู ทู ค่ะทุกคน รุ่น Made by โฟร์ ยู ทู นะคะ สีที่ดาวชอบอะคือสีนี้เลยเว้ย เบอร์ เอส เจ็ดสิบสี่ กับ เอส เจ็ด สิบห้า เอ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยจะออกแนวเป็นสีส้มแดงๆที่
มีวิ้งมี glitter ที่ปัดออกมาแล้วแบบผิวดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะทุกคน
แล้วก็อีกอันนึง อันเนี้ยอุ้ยแบบสวยต้องซื้อ เบอร์ เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะคะ จะออกแนวแบบโทนส้มน้ำตาล ประกายทองที่แบบ
ต้องมียังไงก็ต้องมีอ่ะสีเนี้ยคือเป็นถูกและดี
อีกตัวหนึ่งที่แบบใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ ก็คืออันนี้ของ โฟร์ ยู ทู อีกเช่นกัน ครีมตัวเนี้ยทำออกมาได้แบบดีมากๆ
เนี่ยเวลาทาไปแล้วมันจะความแบบนุ่มๆแล้วเกลี่ยออกมาแล้วคือมัน smooth มันเนียนสวยมากเลยนะคะ
สีเนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวันเลยเลิศมากราคาทุกคนแสงมันหมดแล้วอะต้องขออภัยนะคะ อันนี้คือพูดมาประมาณสองชั่วโมงแล้ว ต่อไปค่ะ contour ที่ชอบนะคะ มีอยู่สองอันค่ะ ก็คือ ดี ดี ซี นะคะ เจ้าเดียวกับอันนี้ ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็น palette ที่ใช้บ่อยมาก
คือใช้ถึงหลุมก้นข้างล่างเลยเพราะมันใช้ดีมากทุกคนพกไปแล้วก็คือจบเหมือนว่ามันมีไฮไลท์เพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะไฮไลท์ก็คือสีสวยมากอันนี้จะเป็น contour สีน้ำตาล contour สีออกเนื้อๆหน่อยนะคะแล้วก็มีไฮไลท์สองสี
เป็นไฮไลท์แบบละเอียด แล้วก็เป็นไฮไลท์แบบเม็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ดีแนะนำว่าต้องมี ส่วนแปรงปัดแก้มที่แนะนำนะคะ ของ แม็ก ค่ะเดี๋ยวจำชื่อรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้เป็นฟอนต์แล้วกันนะคะ ตัวนี้มันจะมีความว่าเป็นแปรงอูมๆ ซึ่งมันพอดีกับ
หน้าเลยค่ะทุกคนคือมันแบบเลิศมากเลยอะเนี่ยถ้าเทียบกันอะอันนี้มันก็จะแบบอูมๆแบบพอดีหน้ากว่าเกลี่ยสีได้ดีกว่าอะไร
อ๋อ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 อีกอย่างนึงของ ดี ดี ซี อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือ
เป็นแปรง contour แบบ two in one ก็คือมีที่ contour หน้าด้วยแล้วก็มีที่ปัดไฮไลท์ด้วยในหนึ่งเดียว
อันนี้ก็คือควรค่าแก่การตำนะ เพราะว่าใช้ดีเป็นแปรงที่ใช้ดีนะคะ contour ที่ชอบนะคะก็คือของ Eclipse นั่นเองนะคะ เราใช้เบอร์ ศูนย์สอง
เป็นอะไรที่มาแทนตัว Benefit Hoola ได้สักที
เพราะว่าอันเก่าเนี่ยก็คือใช้ดีแหละ
เบื่อแล้วก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้อันนี้นะคะมีความว่าได้มาจากกล่องสุ่มอีกเช่นกัน
ชอบนะคะ ก็มีความว่าจะต้องใช้ให้ถึง hit pan เหมือนอันที่แล้ว หลังจากนั้นค่ะ ไปกันต่ออย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าแสงจะไม่พอแล้ว อันนี้คือไฮไลท์รุ่นใหม่ของ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ค่ะ เป็นไฮไลท์ที่แบบจึ้งมากแม่
เนื้อของเขาดีมากต้องบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยมันมีความชุ่มชื้น
ผิว glow สวยมาก ดูนี่ขนาดแสงหมดแล้วนะ
น้องยังสามารถทำให้กระทบกระแทกในกล้องได้ขนาดนี้คือแบบ
ไม่หาตามนะอันเนี้ยคือมันดีจริงๆว่ะเฮ้ยแสงหมดแล้วอะเสียใจมากเลยอะ
เจ็บ ถ้าเดินคือเจ็บ
เจ็บจริง มาถึงลำดับสุดท้ายของ Favorite ครึ่งปี นั่นก็คือลิปสติกนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลย แล้วก็มามองตัวเองว่าแบบ
คนเราไม่ต้องพกลิปเยอะขนาดนั้นในกระเป๋าเลยเหรอ
อันแรกโคตรดีซูเปอร์มัมรุ่น Glow Shine ค่ะ ตัวเนี่ยพูดเลยว่าเป็นลิปสติกเนื้อครีมที่ทาเนี่ยทำให้ปากชุ่มชื้นไปในตัวด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ผลลัพธ์ finish ของเขาเนี่ยก็คือความ glow ค่ะทุกคน ซึ่งมันก็คือ glow สมชื่อเลยนะคะ
เราชอบใช้เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบปากแห้งเว้ยแล้วพอทาตัวเนี้ยมันก็คือให้ทั้งความชุ่มชื้นมันคือให้ทั้งสีที่สวยนะคะ สีที่เราชอบแล้วก็ทุกคนควรไปตามเนี่ยก็คือเบอร์ จี เอส ศูนย์ ห้า ค่ะ ชื่อว่า Apple Musk
ตัวต่อไปค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ คือลิปสติกของ แม็ก ค่ะ ตัวเนี้ยเขาชื่อรุ่นว่า Luster Glass Lipstick นะคะ เป็นลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดของ แม็ก เลย
ลิปสติกรุ่นนี้เนี่ยมันจะให้ความ shine ของริมฝีปากมากกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ
ซึ่งสีที่เราชอบนะคะ ก็คือสีเบอร์ ห้าสี่สาม ชื่อสีว่า Posh Pit มันจะเป็นโทนน้ำตาลที่แบบสวยมากแก สวยอะ
เนี่ยมันจะมีความ glow ความเงา ความ shine นะคะ และให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ดีไม่แพ้กับรุ่นเมื่อกี้เลยแต่ว่า
ไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ ทุกคนเราจะต้องมีการใช้ไฟกันเกิดขึ้นแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆ
อีกแท่งหนึ่งอ่ะ
ตัวถัดไปค่ะคือแบรนด์ Rom and นะคะ เป็นของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่ง
แบรนด์นี้เนี่ยเขาโด่งดังมากๆในเรื่องของลิปสติกนะคะ เพราะว่าเขามีลิปให้เลือกหลากหลายรุ่นมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ดีแทบทุกรุ่นเลยบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทุกครั้งที่ดาวทาลง ไอ จี แล้วจะมีคนถามตลอดว่า
ค่ะใช้ลิปของอะไรคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า See Through Matte Tint
เป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะ แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นแบบเนื้อกำมะหยี่ค่ะทุกคนไม่หนักปากเลยกลายเป็น feel แบบบางเบานะ แล้วก้อยเขาที่เขาเป็น tint อะมันก็จะให้สีเนี่ย
ติดอยู่บนผิวอยู่บนปากของเรานะคะ มาดูที่อีกแท่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออีกรุ่นหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะคล้ายกันแต่ว่ามันคือคนละรุ่นนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Zero Velvet Tint นะคะ
ตัวนี้เราใช้สีเบอร์ ศูนย์หก Deep Soul ตัวนี้จะสีออกแนวแบบแดงก่ำเลยนะคะ ทาก็คือแบบโอ้เกาหลีสุดอะไรสุด ตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นกำมะหยี่มากกว่านะคะ พอทาแล้วมันจะฟุ้งเหมือนกันแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่ารุ่นเนี้ยเหมือนเนื้อของเขาจะแน่นกว่า ซึ่งสามารถเติมร่องปากได้ดีกว่า แต่ในส่วนของสีอ่ะมันจางๆทุกคนเออ แต่ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่า
ให้ pigment ที่ชัดกว่าแต่ใดๆก็คือเป็นแนวแบบฟุ้งเบลอเหมือนกัน ทาแล้วคือละมุน สุดท้ายและท้ายสุดในหมวดของลิปกลอสกันบ้างดีกว่านะคะ ยุคนี้เนี่ยปากเราก็ต้องฉ่ำ
และลิปที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าปากสุขภาพดีๆเหลือเกินนะคะ นั่นก็คือ
ทาร์ตรุ่นมาราคูจา Juicy Lip นะคะ
มันเป็นทั้งลิปบาล์ม ลิปกลอส ลิปสติก แล้วก็เป็นตัวทรีทเมนต์ เป็นตัวบำรุงปากไปในตัวด้วยนะคะ
และวิธีการใช้งานสุดแสนจะเก๋คือแค่กดคลิกนี่นะคะ มันก็จะค่อยๆพุ่งทะยานออกมานะคะ แล้วก็สามารถทาลงไปได้ที่ริมฝีปากของเราเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสีเนี่ยมันจะให้สีแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นางให้ความฉ่ำที่ดีมากค่ะทุกคน
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดาวก็เลยเอามาทาทับลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte อีกรอบหนึ่ง สีที่ชอบนะคะก็คือสี coconut แล้วก็สีสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนกลิ่นของเขาเนี่ยจะออกเป็นกลิ่นแนวมะพร้าวค่ะ ซึ่ง
หอมมากๆ บำรุงปากด้วยค่ะ สุดท้ายจริงละไม่พูดไม่ได้เลยอ่ะ คือตัวเนี้ยของ Fenty ค่ะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Glass Bomb ชื่อสีว่า Fenty Glow เขาจะเป็นลิปกลอสที่แบบ โอ้โห แม่เจ้าโวยปากฉ่ำจริงอะไรจริง ยิ่งแบบกระทบแสงนะทุกคน
คือใครที่มองหาลิปกลอสที่ฉ่ำๆปากวาวก็คือต้องตัวนี้อ่ะ เออต้องยกให้เลยจริงๆ คือต้องตัวนี้อ่ะ
เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ พูดตั้งแต่มีแสงยันแสงหมด
คือของเนี่ยเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นของที่คัดมาแล้วทั้งนั้นว่า
ดีนะแก ใครที่อยากรู้รายละเอียดตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถถามมาได้เลยนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วก็คือแบบว่าคอแห้งมากๆไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคุณผู้ชมทำได้นะคะ
ใครที่ดูคลิปเราแล้วไปซื้อตามเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมีความสุขมากๆ
ใครโดนป้ายยาอะไรไปบ้างมาบอกกันได้นะจ๊ะส่วนคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย